แนวทางการพัฒนาประเทศที่สำคัญของรัฐบาล คือการมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนา เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความเข้มแข็ง ลดความเหลื่อมล้ำ รวมถึงการส่งเสริมให้ประชาชนได้รับโอกาสทางอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการที่ไม่มีพื้นที่ค้าขาย จึงทำให้เกิดโครงการตลาดประชารัฐ โดยมีแนวคิดในการส่งเสริมให้มีพื้นที่ตลาดใหม่ ขยายพื้นที่ตลาดเดิม ส่งเสริมผู้ประกอบการแต่ละกลุ่มประเภทสินค้า ได้แก่ สินค้าเกษตร โอท็อป เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน ร้านอาหาร หาบเล่ แผงลอย โดยดำเนินการในพื้นที่กรุงเทพ ปริมณฑล และภูมิภาคอย่างครอบคลุม จุดเด่นของตลาดประชารัฐ คือการบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในรูปแบบประชารัฐ สร้างพื้นที่ให้ผู้ซื้อและผู้ขาย มาพบกันอย่างเป็นธรรมชาติ ยกระดับสินค้าทุกประเภท ให้มีคุณภาพมาตรฐานที่ปลอดภัย ช่วยลดต้นทุนการผลิตอย่างเหมาะสม ภายใต้การบูรณาการทั้งภาครัฐและเอกชน จึงทำให้เกิดตลาดประชารัฐในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ตลาดประชารัฐกรีนมาร์เก็ต ดำเนินการโดยองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย เป็นพื้นที่ตลาดเปิดใหม่และขยายพื้นที่ตลาดเดิม ซึ่งกระจายอยู่สามมุมเมือง ดังนี้ ตลาดตลิ่งชัน กรุงเทพ ตลาดบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ตลาดลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ค้ารายใหม่ได้แก่ กลุ่มเกษตรกร และผู้ประกอบการอาหาร สอง ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ ดำเนินการโดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เป็นการขยายพื้นที่ตลาดเดิมที่มีอยู่จำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่ง ครอบคลุมทุกจังหวัดและอำเภอ โดยเป็นการเพิ่มพื้นที่และวันดำเนินการ จากทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เป็นอีกอย่างน้อยหนึ่งวัน ร่วมกับสินค้าธงฟ้ากระทรวงพาณิชย์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้ค้ารายใหม่ได้แก่ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มเครือข่ายโอท็อป ร้านอาหาร หาบเล่ แผงลอย สาม ตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจ ดำเนินการโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นการขยายพื้นที่ตลาดเดิมจำนวน สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง แห่ง และเพิ่มวันทำการ โดยเฉพาะตลาดถนนคนเดิน โดยมีเป้าหมายกลุ่มผู้ค้ารายใหม่ได้แก่ กลุ่มเกษตรในพื้นที่ และกลุ่มประมงพื้นบ้าน สี่ ตลาดประชารัฐกทมคืนความสุข ดำเนินการโดยกรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่ตลาดใหม่ ดำเนินการเปิดแล้ว ห้า แห่ง จากเป้าหมาย สิบสี่ แห่ง ได้แก่ ใต้ทางด่วนพงพระราม หน้าภัตตาคารกุ้งหลวง บริเวณข้างห้างสรรพสินค้าโลตัส ใกล้สถาบันเทคโนโลยีประทุมวัน ลานข้างสวนลุมพินี พื้นที่ตรงข้ามวัดสุทธิวราราม ซึ่งเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่มีสถานที่ค้าขาย ห้า ตลาดประชารัฐของดีจังหวัด ดำเนินการโดยสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคี เปิดพื้นที่ตลาดใหม่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด ที่ทำการอำเภอ หรือแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพใน เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ประเภทสินค้า เป็นตลาดสินค้าตามฤดูกาล สินค้าที่มีความโดดเด่นในพื้นที่ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด โดยมีเป้าหมายกลุ่มผู้ค้ารายใหม่ได้แก่ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้มีรายได้น้อย กลุ่ม เอส เอ็ม อี ในพื้นที่ หก ตลาดประชารัฐโมเดิร์นเทรด ดำเนินการโดยจังหวัด กระทรวงพาณิชย์ และบริษัทประชารัฐรักสามัคคี ขอความร่วมมือห้างสรรพสินค้าที่เข้าร่วมโครงการ ดำเนินการในลักษณะสร้างคุณค่าร่วมกับสังคม โดยมีเป้าหมายกลุ่มผู้ค้ารายใหม่ได้แก่ ผู้ประกอบการสินค้าเกษตร ผู้ประกอบการระดับชุมชน เจ็ด ตลาดประชารัฐของดีวิถีชุมชนธกส ดำเนินการโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เพิ่มพื้นที่ตลาดบริเวณหน้าธกสจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก แห่ง และสำนักงานใหญ่ หนึ่ง แห่ง โดยเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ค้ารายใหม่ได้แก่ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้มีรายได้น้อยในการค้าขาย แปด ตลาดประชารัฐต้องชม ดำเนินการโดยกระทรวงพาณิชย์ เป็นการเพิ่มพื้นที่ตลาดใหม่ และขยายตลาดเดิม ในรูปแบบตลาดส่งเสริมการจัดการตลาดชุมชน และการท่องเที่ยวชุมชน กระตุ้นการค้าขาย โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ค้ารายใหม่ ได้แก่ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มร้านอาหาร ผู้ประกอบการในชุมชน เก้า ตลาดประชารัฐ ตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม เป็นตลาดส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรม ซึ่งมีการจัดกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงการสาธิตและจำหน่ายอาหารพื้นบ้าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น การแสดงกิจกรรมของเยาวชน และการแสดงพื้นบ้านต่างๆของชุมชน ตลาดประชารัฐ ด้วยความร่วมมือของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้ประชาชนมีพื้นที่ค้าขายจำนวน หกพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ และเป็นไปตามยุทธศาสตร์ มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน